Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการรนารมย์เดอะคัลเลอร์ โครงการตั้งอยู่บนทำเลคุณภาพใจกลางเมืองปลวกแดงใกล้โรงพยาบาล สถานีตำรวจ และสถานที่ราชการหลายแห่ง การเดินทางเข้าออกโครงการมีความสะดวก เนื่องจากที่ตั้งโครงการอยู่ใกล้กับถนนสายหลักของเมืองระยอง โครงการตั้งอยู่ที่ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ขนาดพื้นที่ 24.4 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการรนารมย์เดอะคัลเลอร์ โดยเริ่มจากโลตัสโกเฟรชซูเปอร์มาร์เก็ตปลวกแดง ขับมุ่งตรงตามถนนเทศบาลพัฒนาประมาณ 700 เมตร เลี้ยวซ้าย ขับมุ่งตรงตามทางประมาณ 650 เมตร ขับมุ่งตรงตามซอยเรืองรองรุ่งโรจน์ประมาณ 700 เมตร เลี้ยวซ้าย ขับมุ่งตรงตามทางประมาณ 450 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.